ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้เรามาทำหัวไชโป๊วผัดไข่กันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ ทำง่ายๆนะคะ วัตถุดิบก็จะมีหัวไชโป๊ว หอมแดงซอย แล้วก็ไข่นะคะ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนิดหน่อย ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ไม่ อ่า ใส่ลงไป ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่หอม ใส่หอมลงไป เจียวหอมให้เหลืองนะคะ กลิ่นหอมหอม ที่ไม่ใส่กระเทียมเพราะว่าหอม หอมแดงจะออกรสชาติมันและหวานนะคะ จะอร่อยกว่าใส่กระเทียม
น้ำมันมันทำอะไรเนี่ย
ผัดหัวไชโป๊วครับผม
อันนั้นคืออะไรนี่กระเทียมนะ
หอมแดงครับ
อ๋อ
หอมเจียมแล้วเหลืองแล้วนะคะ ใส่หัวไชโป๊วลงไปค่ะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ เพื่อให้หัวไชโป๊วร้อน ผัดหัวไชโป๊วค่ะพ่อ หัวไชโป๊วใส่ไข่ค่ะ ร้อนแล้วนะคะ หัวไชเท้าเรา หัวไชโป๊ว พูดผิด <laughs> เราก็เกลี่ยออกมานะคะ ทำเป็นวงๆเพื่อจะตอกไข่นะคะ ไข่ใส่เลย ลดไฟให้ไฟกลางนะคะ ไม่อยากให้ไข่เละมากนะคะ ก็เลยไม่ ต้องคนบ่อยนะคะ แต่ถ้าอยากให้ไข่เละมากๆก็คนบ่อยๆ ไปเราใส่เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงเราไม่ต้องปรุงเยอะ ใส่รส ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ ความหวานเราได้จากหัวไชโป๊แล้วนะคะ ไม่ต้องใส่ น้ำมันหอยนิดหน่อยนะคะ เติมด้วยน้ำปลานิดนึงนะคะ ผัดให้แห้งนะคะ จะไม่แห้งจะอร่อย เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทานกับข้าวต้มกุ้ยก็ได้ หรือก็ข้าวสวยร้อนๆก็เข้ากันนะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ หัวไชโป๊ของเรา เดี๋ยวชิมนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยเนาะ ค่ะ แล้วเรามาตักใส่จานกันนะคะ นี่ โอเค เป็นไงคะ น่าทานไหม เมนูผัดหัวไชโป๊วใส่ไข่ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ